ทนายวิทูลก่อนหน้านี้จำได้ไหมที่บอกว่าเอ้ยถ้าใครเหมารวมไปแจ้งความแล้วไม่ใช่ผู้เสียหายจริงๆเนี่ยระวังนะเดี๋ยวจะโดนฟ้องกลับเนี่ย
อยู่ตอนพูดค่ะ
เออ
แต่คลิปเสียงออกมาน่าจะไม่จบนะ <laughs> น่าจะตัดตอนนะคะ
อ๋อมัน วันนี้ที่ออกมาเนี่ยโดนข่มขู่ให้ออกมาหรือเปล่าอ่ะ
อ๋อไม่มีนะคะ
เออ
ค่ะ อ๋อในส่วนของที่รู้เนาะในที่รู้จักแล้วก็ในตัวเองไม่มีเลยค่ะกล้าพูดว่าไม่มี
อ่าอ่าอ่า ไม่มีใครให้เราออกมา ถอนแจ้งความ
ไม่มีค่ะเรา
มั่นใจนะคุณกิ้งนะ
มั่นใจค่ะเพราะว่าเราออกมาในมุมของเราเองค่ะ
มั่นใจโอเค โอเค อ่าอ่าอ่าของคุณยุ่งนี่คือลูกทีมกดดันคุณยุ่งหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ค่ะไม่เขามามอบตัวเองเลยนะคะนี่คือคือเขารู้อยู่แก่ใจว่าเขาขายได้เนาะ
ครับ อืม
รู้อยู่แก่ใจว่าเขาขายได้แล้วก็ เขาไม่ได้เสียหายจากตรงนี้เขาก็เลยมีความไม่สบายใจ
อ๋อ อ่า
อ่ากลัวเหมือนกันว่าเอ๊ะเราไปใส่ร้ายอะไรหรือเปล่ามันไม่ตรงกับความเป็นจริงที่ที่เราเป็นอยู่ตอนนี้ค่ะ
ครับ